อนปีละ 150,000 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะ รถเกี่ยวข้าวใหม่แกะกล่องผ่อนปีละ 150,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ถึง 5 ปีนะครับลูก ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้เราอยู่ในแคมเปญ100 ปีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า แคมเปญฉลองครบรอบ 100 ปีจากอิเซกิเนี่ยก็เป็นแคมเปญที่เราได้มาจากทางญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยสนับสนุนให้เกษตรกรเราเนี่ยผ่อนต่ำๆนะครับแล้วก็ช่วย support ค่างวดนะครับให้เกษตรกรสามารถผ่อนไปได้ แล้วก็วันนี้มีอีกหนึ่งสินค้านะครับที่อยู่ในแคมเปญ100 ปีเช่นกันแน่นอนครับอยู่ข้างหลังผมนี่นะเป็นอิเซกิ HC 80 P Plus นะครับก็คือรถเกี่ยวนวดข้าวนั่นแหละเป็นแบบอุ้มนะครับขนาด 80 แรงม้านะครับแล้วก็ถังอุ้มนะครับ 1,700 ลิตรนะครับหรือตีสักประมาณสักถ้าข้าวแห้งก็ได้สักตันเอ็ดอะไรประมาณนี้ครับก็ คร่าวๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวพาชมกันพารีวิวกันพารีวิวกันจริงๆรีวิวหลายรอบแล้วแล้วก็ แต่ว่าวันนี้เป็นพิเศษก็คืออยู่ในแคมเปญ100 ปีจากอิเซกินะครับก็คันนี้หน้าเกี่ยวกว้าง2 เมตรนะครับหน้าเกี่ยวกว้าง2 เมตรนะครับ สะดวกสบายครับแท็กนะครับแท็ก ไม่จมนะครับไม่ห่อนะครับมีกระดูกตรงกลางนะครับ ลองดูรอบๆคันนะครับ จอยสติ๊กดูครับเนี่ยการควบคุมนะครับขึ้นมาดูตรงนี้นะครับกล้องมาดูสิครับเนี่ย นะครับการควบคุมจอยสติ๊กง่ายนะครับ หลังคามีพัดลมเป่าให้ด้วยนะครับ ท่อส่งข้าวนะครับขนาดใหญ่ครับหมุนได้กว้างนะครับยกได้สูงนะครับปล่อยข้าวหมดถังเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 นาทีประมาณนั้นนะครับไม่เกินนั้นอยู่ในเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ ไอ้ถังอุ้มนะ 1,700 ลิตรนะ 1,700 ลิตรนะครับ 1,700 ลิตร นะครับขนาด 80 แรงม้านะครับคันนี้นะครับ ดู นะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมจัดส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับอยู่ที่อำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าที่มาซื้อซ้ำกับของเรานะครับเดี๋ยวพาดูด้านหลังบ้างพาดูด้านหลัง พาดูด้านหลัง ครับ ถังน้ำมันนะครับมีกาดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ มีการให้เรียบร้อยเติมหมดเต็มถังได้หมดวันเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นตัวพ่นนะครับจริงๆติด option เสริมได้ก็คือเป็นตัวสับเนาะเป็นตัวสับฟางให้มันละเอียดให้มันย่อยง่ายนะครับ และฝั่งนี้นะครับช่างเปิดตะแกรงให้ดูนะครับผม เปิดได้ปะ จุดเด่นของรถเกี่ยวข้าวอิเซกิ ก็คือตัวนี้แหละฮะ นี่มาดูเคล็ดลับ ถ้าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อิเซกิหรือว่าคนที่เคยศึกษาเรื่องระบบเกี่ยวนวดข้าวมานะครับของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยต้องถือว่าอิเซกิเนี่ยเขาเป็นเจ้า ดังเจ้าแรกๆในญี่ปุ่นที่มีเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวข้าวสะอาดนะครับก็คือเขาดังมาจากทางนี้เขาบอกง่ายๆคือเขาดังเรื่องการเกี่ยวข้าวการ ตะแกรงกองข้าวการสีข้าวอะไรพวกนี้เขาดังมาจากทางนั้นนะครับก็เนี่ยก็คือเป็นตะแกรงแบบ5ชั้นเนาะปรับได้ ปรับความถี่ความอะไรเงี้ยได้แล้วก็มีความสะอาดทำให้ข้าวมีความสะอาดมากๆก็ตรงนี้นะครับก็ปรับได้ปรับแรงลมได้นะครับกำจัดเศษฝุ่นได้อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเหมาะกับลูกค้านะครับที่ ต้องการใช้งานอย่างเช่นพวกเมล็ดพันธุ์หรืออะไรเงี้ยก็เหมาะนะครับเพราะว่าต้องการที่ข้าวที่มันมีความสะอาดนะแล้วก็แน่นอนครับนี้นะครับนี่100 ปีนะครับฉลองครบรอบ 100 ปีจากอิเซกินะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้ติดที่รถนะครับทุกคันที่ได้รับแคมเปญตัวนี้ไปนะครับก็ since 1926 นะครับเนี่ยบริษัทก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1926 นะครับครบรอบ 100 ปีในปี 2026 ก็คือปีหน้านี่แหละก็คือเราจะเฉลิมฉลองกันในปีหน้านะครับก็ พูดมาตั้งนานนะครับต้องบอกก่อนคันนี้นะครับผ่อนปีละ 150,000 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะรถเกี่ยวข้าวใหม่แกะกล่องผ่อนปีละ 150,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ถึง 5 ปีนะครับลูกค้านะครับต้องจองรับสิทธิ์ก่อนภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับเพื่อรับสิทธิ์แคมเปญผ่อนต่ำตัวนี้ไปนะครับผ่อนยาวๆ ปีละ150,000ผมว่าผ่อนจบแน่นอนนะถ้าปีละ150,000นะเกี่ยว 200 300 ไร่เนี่ยสบายนะครับ กำไรเหลือแล้วนะก็ฝากไว้ลูกค้าที่สนใจรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับกำลังมองหารถเกี่ยวนวดข้าวที่มีคุณภาพดี แล้วก็ตอนนี้รับประกันสินค้าให้ด้วยนะครับ1ปีนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสอบถามกันได้ที่เบอร์นะครับ089นะ576 1986ครับกับรถเกี่ยวนวดข้าวแคมเปญพิเศษฉลองครบรอบ 100 ปีคันนี้ครับขอบคุณครับ